รายงานผลการปฏิบัติสำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 องค์ประกอบที่ 1 งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ กำหนดทิศทางการดำเนินงานด้านวิชาการของสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษา และสภาพบริบทพื้นที่ โดยมีกระบวนนิเทศ ติดตาม และรวบรวมข้อมูลอย่างรอบด้าน ทั้งผู้เรียน ครู และชุมชน เพื่อพัฒนามาตรฐานด้านวิชาการของสถานศึกษาต่อไป 1.2 จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดให้มีการประชุมทบทวนเพื่อพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และแนวโน้มการพัฒนาด้านการศึกษาของประเทศ โดยมีกำหนดหลักการ จุดมุ่งหมายของหลักสูตรให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กำหนดทิศทางการจัดการเรียนรู้ โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากนั้นออกแบบแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน จัดบรรยากาศและใช้สื่อ พร้อมทั้งประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย อีกทั้งพัฒนาครูให้มีทักษะด้านนวัตกรรม เช่น KSIM Model
1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้
สนับสนุนพัฒนา และเทคโนโลยีทางการศึกษา โครงการอบรมให้ความรู้พัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การจัดการเรียนรู้รูปแบบโครงงานกับผู้เรียน ได้เกิดนวัตกรรมแก้ปัญหาจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในชุมชน และประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลในระดับพื้นที่และระดับประเทศ
1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษา กำหนดทิศทางการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคณะนิเทศ จากนั้นลงพื้นที่กำกับ และติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมทั้งนำผลการนิเทศมาวิเคราะห์ร่วมกันในสถานศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ
1.6 การศึกษาวิเคราะห์ หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน และสรุปผลทุกกิจกรรม เพื่อนำข้อมูลมาใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยนำโมเดล KSSAR มาใช้ในการแก้ปัญหาผ่านโครงการสถานศึกษาสีขาว และโครงการองค์กรคุณธรรม
ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา
2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ประชุมวางแผนกับบุคลากรครู ในการจัดทำคู่มือการดำเนินงาน เพื่อให้บุคลากรครูดำเนินงานให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี อย่างเคร่งครัด ถูกต้อง โปร่งใส และตรวจสอบได้
2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน
มีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนโดยมีการจัดตั้งองค์กรนักศึกษา และอาสาสมัครสกรระดับอำเภอ มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานเพื่อนำข้อมูลมาแก้ไข ปรับปรุงพัฒนา โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน
ได้พัฒนาข้อมูลสารสนเทศ ผ่านระบบ LEIS เพื่อใช้ในการติดตามดูแล และช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพการเรียนรู้ให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน จากการดำเนินการส่งผลให้ในภาพรวมของสถานศึกษา มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม
3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร
กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ และการใช้นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน คำนึงถึงความคุ้มค่า และติดตามกำกับให้บรรลุวัตถุประสงค์ ผลการดำเนินงานสะท้อนว่า ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ
3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา
นำเครื่องมือและเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้กับการจัดกิจกรรมตามกรอบการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลพบุรี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ และตอบโจทย์ปัญหาของผู้เรียนและชุมชน
ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย
4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่าย 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา
สร้างและพัฒนาเครือข่าย พร้อมทั้งจัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาสถานศึกษา โดยจัดทำ MOU บันทึกข้อตกลง ในความร่วมมือเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่อผู้เรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาขับเคลื่อนในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาครูและผู้เรียนในทุกๆ ด้าน ที่จะส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเป็นรูปธรรม
องค์ประกอบที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมกับบุคลากรทุกคน ออกแบบโมเดลนวัตกรรม KSRM โคกสำรอง Moral Model เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้การศึกษานอกระบบ ระดับการขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น โดยการดำเนินงาน เริ่มจากการศึกษาสถานการณ์และวิเคราะห์ปัญหา เพื่อนำไปสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ และจัดทำแผนปฏิบัติการที่มีความสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ พร้อมกำหนดแนวทางและรูปแบบการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย จากการดำเนินงานภายใต้นวัตกรรมโมเดล KSRM Model ซึ่งเป็นการพัฒนาที่ควบคุมทุกมิติ ทั้งด้านผู้เรียน ครู ประชาชนและสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถสร้างความเชื่อมั่นในการยอมรับของชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม ดังนี้ Moral Awareness ให้ความรู้ควบคู่การตระหนักรู้ด้านคุณธรรม Moral Practice ฝึกทักษะชีวิตพร้อมการฝึกปฏิบัติคุณธรรม Moral Immunity สร้างความรับผิดชอบและภูมิคุ้มกันทางใจจากคุณธรรม